ภายในบ้านหลังใหญ่ของเศรษฐีคนหนึ่ง ในเมืองพาราณสี ได้มีเสียงเด็กผู้ชาย ร้องไห้งอแงด้วยความขัดอกขัดใจ และเสียงปลอบโยนของผู้เป็นแม่ ดังอยู่เป็นระยะระยะ เด็กชายคนนั้นอายุประมาณสักสามขวบได้ และมีชื่อว่ามิตตวินทุกะ มิตตวินทุกะ ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสี เพราะเศรษฐีและภรรยาคู่นี้แต่งงานกันมานานมากแล้ว แต่ก็ไม่มีลูกแม้แต่คนเดียว ไม่ว่าทั้งสองจะหาหนทางสักกี่วิธี หรือไปหาหมอยาดีๆ ตามที่ผู้คนแนะนำมา แต่จนแล้วจนรอด ทั้งสองก็ยังไม่มีลูก แต่พอจะล้มเลิกความพยายามทุกอย่าง ภรรยาของเศรษฐีก็กลับตั้งท้องขึ้นมาทำให้ทั้งสองคนดีใจมาก โดยเฉพาะท่านเศรษฐีนั้น ได้บอกกับภรรยาว่าเขาจะรักและตามใจลูกคนนี้ ให้สมกับที่รอคอยมานานแสนนาน และเมื่อภรรยาคลอดลูก และลูกนั้นเป็นเพศชาย เศรษฐีก็ยิ่งสุขใจ เขาเห่อลูกชายคนเดียวอย่างที่สุด ทั้งสองคนจึงช่วยกันเลี้ยงลูก แบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันเลยทีเดียวเด็กชายมิตตวินทุกะ ได้ถูกเลี้ยงดูอยู่บนกองเงินกองทอง และชีวิตไม่เคยพบผ่านกับความยากลำบากอะไรเลย เขานั้นมีแต่คนล้อมหน้าล้อมหลัง เพื่อคอยเอาอกเอาใจ และรับใช้ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จนกระทั่งเด็กชายเติบโตขึ้น และกลายเป็นคนที่มีนิสัยดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง ไม่เคยรับฟังใคร และที่สำคัญเขาไม่เชื่อฟังพ่อและแม่ด้วย ไม่ว่าเศรษฐีและภรรยาจะบอกกล่าว หรือตักเตือนอย่างไร ลูกชายก็ไม่เคยจะสนใจรับฟัง เมื่อพ่อบอกให้ไปเรียนหนังสือ เขาก็บอกว่าการเล่าเรียนหนังสือ มันน่าเบื่อหน่ายมาก เมื่อแม่บอกให้เขาฝึกหัดการทำมาหากิน เด็กชายมิตตวินทุกะ ก็จะบอกว่าตัวเองเป็นลูกเศรษฐีที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องไปเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ในการทำมาหากิน โดยในแต่ละวัน มิตรวินทุกะ จะใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยเสเพล และสร้างความรำคาญให้กับผู้คนไปทั่ว จนร้อนถึงเศรษฐีต้องตามไปไกล่เกลี่ยและแก้ปัญหาให้อยู่เสมอ เศรษฐีกับภรรยานั้น รู้สึกเสียใจมาก ที่เลี้ยงลูกด้วยการตามใจ เพราะเมื่อเขาเติบโตขึ้นมา ก็กลับกลายเป็นลูกชายที่ไม่ได้ความ ไม่เคยรับรู้อะไร และไม่เคยจะคิดช่วยงานของพ่อด้วย ข้าเสียใจเหลือเกิน ที่เป็นแบบนี้ ท่านพี่อย่าคิดมาก ช่วงนี้การค้าขายก็มีปัญหาอยู่ ข้าจะคิดหาหนทางให้ลูกดีขึ้นกว่านี้ เมื่อมิตรวันทุกะโตเป็นหนุ่ม และอายุครบ ยี่สิบ ปี ผู้เป็นพ่อที่เป็นเศรษฐีของเมืองพาราณสี ก็มาตายจากไป และกิจการของครอบครัว ก็ถูกเพื่อนของเศรษฐีที่ร่วมทำมาด้วยกัน แย่งไปเกือบทั้งหมด ภรรยาของเศรษฐีนั้นเสียใจมาก แต่ก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครได้ เธอจึงยอมรับทรัพย์สินเงินทองที่เพื่อนของเศรษฐีได้แบ่งให้ และอยู่กับมิตรวินทุกะเรื่อยมา ส่วนมิตรวินทุกะนั้นไม่เคยรู้สึกรู้สา ในการจากไปของผู้เป็นพ่อ เขายังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆ และไม่เคยคิดสนใจจะดูแลเอาใจใส่ผู้เป็นแม่ด้วย ภรรยาเศรษฐีรู้สึกเศร้าใจมาก แต่เธอก็อดทนกล้ำกลืน และดูแลลูกชายที่โตแต่ตัวมาโดยตลอด เพราะเธอนั้นได้ให้คำสัญญากับสามีไว้แล้ว ว่าจะอย่างไรเสีย เธอก็จะดูแลลูกชายให้ดีที่สุด ภรรยาของเศรษฐีนั้น แม้จะถูกโกงไปมากมาย แต่เธอก็ยังมีเงินทองให้ใช้โดยไม่ขัดสน และเธอนั้นตัดสินใจหันหน้าเข้าหาพระธรรม โดยได้บริจาคเงินให้กับทางวัด และคอยช่วยเหลือวัดวาอยู่เสมอ หลังจากที่เธอไปวัดอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้เธอรู้ว่าหลักธรรมคำสอนนั้น ทำให้จิตใจของเธอสงบลงได้ เธอจึงคิดว่าถ้ามิตรวินทุกะ ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม เขาก็อาจจะมีความคิดความอ่านมากขึ้น และอาจจะประพฤติตัวดีขึ้นก็ได้ ในวันหนึ่งนั้น เธอจึงได้บอกกับมิตรวินทุกะ เจ้ามิตตะ แม่อยากจะให้เจ้าเข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดบ้าง เจ้าจะว่าอย่างไร ข้าไม่ไปดอกแม่ วัดวาน่าเบื่อจะตาย เจ้าไม่ลองไปดูก่อนหรือ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ เจ้าลองไปที่วัดดูเถิด แต่ไม่ว่าจะขยันขยอบอกกล่าวอย่างไร มิตรวินทุกะ ก็ยืนกรานที่จะไม่ไปฟังเทศน์ที่วัด จนสุดท้าย ผู้เป็นแม่ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว เธอเลยบอกว่าจะให้เงินเป็นรางวัล ถ้ามิตรวินทุกะยอมไปฟังเทศน์ที่วัด แต่เมื่อมิตรวินทุกะได้ยินจำนวนเงินที่แม่จะให้ เขาก็ตาโต และยอมที่จะไปวัดอย่างโดยดี ในวันรุ่งขึ้น มิตรวินทุกะก็ไปที่วัด แต่เขาไม่ได้เข้าไปฟังพระธรรมเทศนา เขากลับไปแอบหลับอยู่หลังธรรมาสน์ จนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ตื่น และออกจากวัดไปรับเงินจากแม่ตามที่ได้ตกลงกันไว้ เมื่อเห็นเงินจำนวนมากที่แม่ให้ มิตรวินทุกะก็นึกสนุก เลยได้นำเงินไปลงทุนค้าขาย และการค้าขายของเขานั้น กลับได้ผลกำไรดีเกินคาด มิตรวินทุกะเลยคิดการใหญ่โต ด้วยเพราะความโลภที่มีอยู่ในใจ เขาจึงคิดที่จะไปค้าขายทางทะเล แต่เมื่อมาบอกผู้เป็นแม่ เขาก็ถูกห้ามปราม และเมื่อถูกห้ามปราม ชายหนุ่มก็รู้สึกโกรธ และไม่ฟังคำห้ามปรามอะไรอีกเลย ที่ภรรยาของเศรษฐีห้ามลูกชายไว้นั้น เพราะเธอไม่อยากให้ลูกชายต้องเดินทางไปไกล และถ้าลูกชายไปค้าขายในแดนไกล เธอก็คงจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงคนเดียว เธอจึงได้ห้ามปรามและพยายามฉุดรั้งลูกชายไว้ แต่มิตรวินทุกะก็สลัดจนหลุด และหันไปด่าทอผู้เป็นแม่ เมื่อแม่ลุกขึ้นเพื่อจะรั้งเขาไว้อีก เขาจึงผลักแม่ล้มลง และเดินข้ามร่างของแม่ไป โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ปล่อยให้ผู้เป็นแม่นอนร้องไห้อยู่อย่างนั้น จากนั้นมิตรวินทุกะ ก็ได้เดินทางล่องเรือออกไปค้าขาย กับบรรดาพ่อค้า เขาอยู่บนเรือสินค้า จนเวลาล่วงเข้าวันที่เจ็ด และเรือก็ได้หยุดนิ่งอยู่ที่กลางมหาสมุทร ไม่ว่าลูกเรือจะช่วยกันอย่างไร ก็ไม่สามารถแล่นเรือต่อไปได้ ทุกคนเลยมีความคิดเห็น ว่าคงจะมีคนที่เป็นกาลกินีอยู่ในเรืออย่างแน่นอน ถึงทำให้เรือหยุดนิ่งอยู่แบบนั้น ทั้งหมดเลยได้จับฉลากกันเพื่อเสี่ยงทายหาคนที่เป็นกาลกินี และมิตรวินทุกะ ก็จับฉลากได้ถึงสามครั้งติดกัน พวกลูกเรือทั้งหมด จึงได้ลอยแพเขาไว้กลางมหาสมุทร แล้วเรือก็แล่นต่อไปได้ โดยทิ้งให้มิตรวันทุกะอยู่บนแพ ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่บนผืนน้ำอันกว้างใหญ่ ไม่นานนัก แพของมิตรวินทุกะ ก็ลอยไปติดที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของนางเปรตสี่ตน แต่มิตตวินทุกะ กลับมองเห็นเปรตทั้งสี่ตนนั้นเป็นสาวงาม เขาเลยตัดสินใจอาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนั้น กับนางเปรตสี่ตน แต่หลังจากนั้นไม่นานนัก มิตตวินทุกะก็ได้ออกเดินทางต่อ และได้ไปพบกับเกาะสามเกาะ โดยเกาะแรกชื่อว่าวิมานเงิน ซึ่งเป็นที่อยู่ของนางเปรตแปดตน ส่วนเกาะที่สองชื่อว่าวิมานแก้วมณี และมีนางเปรตสิบหกตนอาศัยอยู่ และเกาะสุดท้าย มีชื่อว่าวิมานทอง ซึ่งเป็นที่อยู่ของนางเปรตถึงสามสิบสองตน มิตตวินทุกะนั้น ได้อยู่ร่วมกับนางเปรตทุกตน และเขารู้สึกมีความสุขมาก เพราะเขาเห็นว่าเปรตทั้งห้าสิบกว่านางนั้นเป็นสาวงาม และปรนนิบัติพัดวีเขาเป็นอย่างดี ส่วนนางเปรตทุกตนที่คอยดูแลมิตตวินทุกะนั้น ก็คอยสูบเลือดสูบเนื้อเขาไปเรื่อยๆ จนชายหนุ่มร่างกายซูบผอม แต่ในความซูบผอมนั้น มิตตวินทุกะกลับไม่รู้สึกอะไรเลย เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองแข็งแรงทุกอย่าง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เขากลับกลายเป็นคนแก่ ที่ร่างกายแห้งเหี่ยวลงเรื่อยๆ และสาเหตุที่บรรดานางเปรต ไม่คิดจัดการกับมิตตวินทุกะในทันที เพราะมิตตวินทุกะนั้นมีบาปหนา และเขาต้องชดใช้บาปไปเรื่อยๆ มิตตวินทุกะได้อยู่อาศัยกับนางเปรตนานพอสมควร และด้วยหัวใจที่ยังโลภมาก เขาเลยคิดจะออกเดินทางต่อไปอีก เพราะเขาคิดว่าคนอย่างเขานั้น จะต้องพบอะไรที่โชคดีได้มากกว่านี้ เขาเลยบอกลาบรรดานางเปรต แต่นางเปรตกลับไม่ยอมให้เขาจากไป เปรตทุกตนพยายามกักขังตัวเขาไว้ แต่สุดท้ายแล้ว มิตตวินทุกะก็หนีออกมาได้ ด้วยบาปกรรมที่จะต้องไปเผชิญต่อ จึงทำให้เขาหนีรอดจากนางเปรตมาได้ทั้งหมด จากนั้นเขาก็เดินทางมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ การเดินทางครั้งนี้ของมิตตวินทุกะ เต็มไปด้วยเส้นทางที่ขรุขระ และเขาได้เดินลึกเข้าไปในป่าทึบ แต่ในสายตาของเขานั้น กลับมองเห็นว่าเป็นเส้นทางที่สบายเสียเหลือเกิน เพราะหูของเขาได้ยินเสียงนกร้อง ส่วนความแห้งแล้งทั้งสองข้างทางเดิน เขาก็เห็นเป็นป่าไม้อันร่มรื่น มิตตวินทุกะเดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้รู้เลย ว่าผู้เป็นแม่ที่รอคอยเขาอยู่ที่บ้าน ได้ฝันเห็นเขา กำลังเดินไปตามเส้นทางหุบเขาแห่งความตาย ภรรยาเศรษฐีนอนกระสับกระส่าย และมีเหงื่อไหลริน เพราะในความฝัน เธอพยายามที่จะวิ่งตามลูกชายไป และร้องตะโกนบอกให้เขาหยุด แต่มิตตวินทุกะไม่ได้ยินเสียงของเธอเลย และเดินมุ่งไปข้างหน้าอย่างมีความสุข ภรรยาเศรษฐีจึงรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ วิ่งพุ่งเข้าไป หมายจะคว้าตัวลูกชายเอาไว้ แต่เธอกลับถูกแสงสีขาวผลักออกมา และเธอก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นจากความฝัน เจ้ามิตตะ เจ้าจะไปไหน เส้นทางนั้นช่างน่ากลัวเหลือเกิน หลังจากที่ตื่นจากความฝันแล้ว แม่ของมิตตวินทุกะ ก็นั่งคร่ำครวญอยู่อย่างนั้น ฝ่ายมิตตวินทุกะ ก็ยังคงเดินไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ท่ามกลางเส้นทางที่ดูน่ากลัววังเวง แต่เขากลับเดินไปด้วยความสบายใจ แม้ว่าตอนนี้เท้าของเขาจะเลือดโชกแล้วก็ตาม จนกระทั่งเขาได้เดินไปถึงทางแยก ซึ่งเขานั้น จะต้องเลือกเดินไปทางใดทางหนึ่ง โดยเส้นทางที่อยู่ด้านขวามือของเขาเป็นเส้นทางที่สว่างไสว ส่วนทางด้านซ้ายมือกลับมืดครึ้ม แต่เพราะกรรมได้บังตาไว้ จึงทำให้มิตตวินทุกะ เลี้ยวเดินไปตามเส้นทางฝั่งซ้ายมือ เพราะเขาเห็นเป็นเส้นทางที่สว่างไสว และสุดท้ายแล้ว มิตตวินทุกะ ก็เดินไปจนถึงอุสุทธนรก มิตตวินทุกะนั้นไม่รู้ตัวเองเลย ว่าได้เดินทางมาถึงนรกแล้ว แต่เพราะผลแห่งกรรมชั่วที่เขาเคยกระทำมาทุกอย่าง ทำให้เขาเห็นอุสุทธนรก เป็นเมืองที่ดูรุ่งเรืองสวยงาม ชายหนุ่มรู้สึกยินดี และคิดว่าเขานั้นมีบุญมาก ที่ได้มาพบกับเมืองที่สวยงามเช่นนี้ มิตตวินทุกะจึงไม่รีรออะไรแล้ว เขารีบวิ่งเข้าไปในนั้นทันที ซึ่งตลอดเส้นทางที่เขาเดินผ่านไปนั้น ก็มีคนที่เคยทำบาปชั่ว ถูกทรมานในรูปแบบต่างๆ และทั้งหมดก็ส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แต่สิ่งที่มิตตวินทุกะเห็น กลับแตกต่างกัน เขาเห็นผู้คนในชุดสวยงามกำลังเต้นรำกันอยู่ และใจของเขานั้น ก็รู้สึกคลึกครื้น จนอยากจะเข้าไปร่วมเต้นรำด้วย แต่เมื่อเขาจะเดินเข้าไปร่วมวงเต้นรำ กลับถูกกันไว้ด้วยชายตัวโตที่สวมชุดหรูหรา ซึ่งในความเป็นจริง ชายคนนั้นมีใบหน้าคล้ายกับสุนัข แต่ร่างกายที่ใหญ่โตนั้นเป็นคน เมื่อมิตตวินทุกะถูกกันไว้ เขาก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ท่ามกลางเปลวเพลิงที่เขาเห็นว่าเป็นแสงสีสวยสำหรับงานเลี้ยง และมิตตวินทุกะก็เดินไปจนถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งในบริเวณนั้น มีผู้คนมากมายกำลังเต้นรำกันอยู่ โดยมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทุกคนมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส และเต้นรำกันด้วยความสนุกสนาน บนศีรษะของทุกคนมีดอกบัวอยู่ด้วย ในส่วนของผู้หญิงนั้น ทุกคนดูสวยงาม และผู้ชายก็หล่อเหลา แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่มิตตวินทุกะเห็น ก็คือบรรดาสัตว์นรก ที่ได้รับทุกขเวทนาจากกงจักรที่อยู่บนศีรษะ ซึ่งคอยหมุนวนและเฉือนศีรษะ จนเลือดกระจายอยู่ตลอดเวลา แต่มิตตวินทุกะ กลับเห็นเป็นชายหนุ่มรูปงาม ที่มีดอกบัวสวยงามอยู่บนศีรษะ เขาเลยคิดอยากจะได้ขึ้นมา เพราะเขาคิดว่าถ้าได้ดอกบัวมาประดับบนศีรษะ เขาคงจะกลายเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลา มิตตวินทุกะจึงเอ่ยขอดอกบัวกับสัตว์นรกตนหนึ่ง ส่วนสัตว์นรกตนนั้น ได้บอกว่านั่นไม่ใช่ดอกบัว แต่เป็นกงจักร มิตตวินทุกะจึงคิดว่าสัตว์นรกตนนั้น คงหวงดอกบัวมากๆเลยรบเร้าขออยู่อย่างนั้น ได้โปรดเถิด ข้าขอดอกบัวบนศีรษะของท่าน มันช่างสวยงามเหลือเกิน มัน มัน มันไม่ใช่ดอกบัว แต่ แต่มันเป็นกงกงจักร สัตว์นรกตนนั้น เมื่อเห็นมิตตวินทุกะรบเร้า ขอกงจักรบนหัวของตน มันเลยคิดว่าตนนั้นคงหมดผลแห่งกรรมชั่วแล้ว และมิตตวินทุกะ คงเป็นตัวตายตัวแทน ก็เลยได้มอบกงจักรนั้นให้กับมิตตวินทุกะ เมื่อมิตตวินทุกะได้กงจักรมา เขาก็รีบวางลงบนศีรษะทันที และทันใดนั้น เขาก็ร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด เพราะกงจักรที่เขาเห็นว่าเป็นดอกบัว ได้ปั่นเฉือนศีรษะจนเจ็บปวดไปทั่วทั้งร่างกาย เขาพยายามจะถอดกงจักรออก แต่ก็ไม่สามารถแตะต้องได้ มิตตวินทุกะหันรีหันขวาง มองหาสัตว์นรกตนนั้น เพื่อจะบอกให้เอากงจักรกลับคืนไป แต่สัตว์นรกตนนั้นก็ได้หายไปเสียแล้ว มิตตวินทุกะรู้สึกเจ็บปวด จนต้องร้องโหยหวนออกมา เขาเจ็บจนอยากจะตาย แต่ก็ตายไม่ได้ ทั้งนี้ ก็เพราะว่าเขานั้นเป็นคนโง่เขลา ดื้อรั้น และโลภมาก เห็นผิดเป็นชอบ จึงทำให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว และจะต้องทนทุกข์ทรมานจากกงจักรนี้ ไปจนกว่าวิบากกรรมจะหมดสิ้นไป